คนรักเคราค่ะเพื่อนๆค่ะ เคราฤาษีนะคะก็ใครๆต่อหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นตัวที่ดักจับฝุ่นวันนี้ก็อยากจะมาเชิญชวนให้เพื่อนๆที่เลี้ยงเครากันนะคะว่าปกติแล้วเคราที่เราเลี้ยงแล้วจะตรงหัวจุกจะมีสีดำๆแต่ตอนนี้เราหาวิธีแก้ความดำได้แล้วนะคะตรงนี้เราก็ใช้ขดลวดนะคะก็ไปขดกับแกน อาจจะเป็นแกนท่อเอสลอนนะคะขดเป็นวงกลมแล้วก็ใช้ ตัวร้อยพลาสติกนะคะก็ ทำการเชื่อมต่อแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่สาแหรกเข้าไปจะเป็นสาแหรกประมาณ3ขา4ขาก็ได้แต่ตรงนี้เราใช้กันอยู่3ขานะคะแล้วก็เราก็แค่ จับเครามานะคะแล้วก็เอามาพัน ไปตรงขดลวดแค่นี้เอง นะคะ เอาพาดไว้เฉยๆก็ได้นะไม่ต้องพันหลายรอบเพราะว่าตรงส่วนเนี้ยก็จะมีล็อกจะเกี่ยวไว้อยู่แล้วนะคะไม่หลุดเวลาเรารดน้ำเนี่ยไม่หลุดนะคะ ก็จะให้ดูไปอยู่เรื่อยๆนะคะ ตรงนี้พาดไปเลยนะคะพาดไปเลย เกี่ยวตรงไหนก็ได้รูช่องตรงไหนเราก็สามารถเกี่ยวลงไปได้เลย นี่เลยค่ะพาดไป นี่ก็ได้มาครึ่งทางแล้ว นี่เลย จะยาวจะสั้นก็แล้วแต่เราถ้าเราอยากจะเห็นพวงสวยๆนะคะก็แบบยาวๆยาวๆอย่างนี้จะสวย แต่สำหรับบางคนที่ซื้อเขามาแล้วก็เอาไว้เป็นกระจุกอย่างนั้นนะคะตรงนี้สามารถที่จะช่วยได้ นะเรื่องของการบำรุงดูแลก็ง่ายมาก เพียงแค่ให้น้ำวันละ บางคนก็ครั้งเดียวบางคนก็2ครั้งแต่ส่วนตัวแล้วที่บ้านเนี่ยนะคะก็จะให้น้ำวันละ2ครั้ง เช้าแล้วก็ตอนเย็นอีกรอบหนึ่งก็แล้วแต่สภาพอากาศแต่ถ้าวันไหนอากาศดีฝนตกก็ไม่ต้องให้เลยนะคะ เป็นตัวดักฝุ่น PM ได้ โดยเฉพาะประเทศไทย เป็นช่วงที่ฝุ่นเยอะๆถ้าบ้านไหนมีตรงนี้เยอะๆนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการกรองฝุ่น PM ได้ ก็เนี้ยค่ะใส่ไปเรื่อยๆพาดไปเลย เกือบเต็มละได้ครึ่งทางแล้วค่ะ พาดไปเลยกระจายกระจายไปได้เลยนะคะ ก็พาดอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนเต็ม ใส่ไปเลยไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สวยอะไรยังไงนะคะ พาดไปเลย เห็นไหมคะเกือบเต็มละ เคราที่เราซื้อมาปกติเราจะซื้อจากสวนใหญ่ๆใช่ไหมคะ ก็นั่นเลยค่ะ หลายๆคนที่ตามรูปแบบเดิมก็จะใช้วงของพัดลมนะคะแต่ทีนี้บางบ้านก็ไม่ค่อยจะมีแต่ว่า ใช้ลวดมาขดเป็นวงกลมแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะ หากันได้ง่ายๆก็ลวดนี้ก็ซื้อตาม ร้านวัสดุก่อสร้าง ครึ่งกิโล ก็ประมาณ40กว่าบาท45บาท เห็นไหมคะ ตรงนี้ใส่ไปเลยพาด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  สำหรับมือใหม่อยากเลี้ยงเครานะคะง่ายไหมคะ ก็บางคนก็อาจจะ ทำเป็น งานอดิเรกเสร็จแล้วก็เพื่อนๆหรือใครมีเพื่อนไป แขกไปใครมาเห็นแล้วก็ อยากจะได้เราก็สามารถ ทำจำหน่ายได้ นะคะ โอเค ตรงนี้อยากจะหมุนๆให้เพื่อนได้ดูเห็นไหมคะมีความสวยงามตอนนี้ก็ เต็มเรียบร้อยแล้วนะคะก็ฝากไว้กับเพื่อนๆนะคะในการร้อยเคราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ